น้ำส้มของเราเริ่มปุดๆขึ้นมาแล้วนะครับลดไฟลงให้เหลือไฟเบาๆครับปรุงรสชาตินิดนึงครับเราจะใส่น้ำตาลนะครับลงไป โชยุครับหรือว่าซีอิ๊วญี่ปุ่นอันนี้เราจะต้มนะครับไปเรื่อยๆครับจนกว่าซอสของเราเนี่ยนะครับจะข้นขึ้นแล้วก็เหนียวแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำส่วนถัดไปครับคือปลาแซลมอนครับได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะเอากระดาษอเนกประสงค์มาซับน้ำส่วนเกินของปลาแซลมอนออกครับเห็นปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมใช้กระดาษแค่แผ่นเดียวเท่านั้นครับเห็นผมทำอย่างนี้นะครับไม่ต้องกังวลครับว่าจะมีสารตกค้างที่อาหารนะครับเพราะกระดาษอเนกประสงค์ที่ผมใช้นี้นะครับสามารถสัมผัสอาหารได้โดยตรงปลอดภัยหายห่วงครับ ปรุงรสชาติปลาด้วยเกลือพริกไทยนะครับ เอาปลาแซลมอนนะครับไปชุบกับงาครับ ก่อนจะทอดปลาแซลมอนนะครับกลับมาดูที่น้ำซอสนะครับว่าเข้มข้นหรือยังนะครับถ้ายังรอสักครู่นะครับค่อยทำไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวปลาแซลมอนของเรานะครับก็จะรอเกอร์แล้วก็ซอสไม่เสร็จครับ ครับตอนนี้ซอสของเราก็งวดแล้วนะครับลงมาอย่างนี้ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะทอดแซลมอนแล้วครับ ใส่แซลมอนลงไปครับเอาด้านที่เราอยากจะโชว์ลงไปก่อนนะครับ อันนี้ครับเราจะทอดให้งาของเราเนี่ยนะครับหอมขึ้นครับอันนี้คือเหตุผลที่เราไม่ได้เอางาไปคั่วนะครับไว้ปั่นเลยครับเพราะงาก็จะมาโดนความร้อนอยู่ดีนะฮะ ทอดให้ครบทุกด้านนะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราจะยังให้ข้างในดิบๆอยู่ครับแล้วเราก็จะหั่นพร้อมเสิร์ฟเลยครับ เสร็จทุกด้านแล้วครับอันนี้ก็ยกลงจากกระทะได้เลยครับ ก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟครับเราก็จะซับแซลมอนนะครับด้วยกระดาษอเนกประสงค์ครับที่สามารถช่วยซับน้ำมันนะครับออกได้ถึง 50% ครับแค่นี้ครับเราก็จะได้แซลมอนคลุกงาที่ดีต่อสุขภาพแล้วครับครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนที่เป็นแป้งนะครับที่ผมบอกไว้คือข้าวซ้อมมือครับกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาคลุกกับน้ำมันมะกอกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสลัด Fit and Firm ครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆต้องการพลังงานนะครับแล้วก็อาหารจานนี้ครับจะทำให้คุณเนี่ยครับมีพลังงานทั้งวันนะครับแล้วก็สามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับลองไปทำทานกันดูครับ ครับและช่วงนี้เหมือนเคยครับผมก็มีเมนูสุดพิเศษนะครับจากรุ่นน้องคนเก่งของผมครับน้องโบกัสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโบกัส วันนี้ก็เราก็ทำอาหารเป็นครั้งที่3แล้ว
ใช่แล้วครับ
วันนี้มีเมนูพิเศษอะไรมาครับ
เมนูนี้นะครับก็คือเมนู ไฮฮองเฮาหวานซ่อนเปรี้ยวนั่นเอง
โอ
โหเป็นไง
้
เมนูนี้นะครับก็ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะใช้ในการแข่งขัน High Junior Chef และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่เราจะใช้ในการแข่งขัน
อ๋อ
High Junior Chef เหมือนกัน
น่าสนใจมากๆครับเอาเป็นว่าน้องๆคนไหนที่จะเข้าแข่งในปีนี้นะครับต้องจับตาดูน้องโบกัสเลยว่าวันนี้น้องโบกัสจะมีเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับเมนูนี้มาฝากกันเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนครับ
ได้เลยครับ
น้ำมันอยู่นี่ครับ ใส่กระเทียมเยอะไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับ
ใส่อะไรครับ
น้ำตาลครับ
ให้น้ำตาลละลายเป็นคาราเมลป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ไฮซอสมะเขือเทศครับ พี่ฟังรู้ไหมครับว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยครับมีความพิเศษมากๆเพราะว่านี่ครับในซอสมะเขือเทศเนี่ยจะมีไลโคปีนครับแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับซึ่งลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งอีกด้วย
โอ้
ใช
มีประโยชน์มากๆ
่ ต่อไปนะครับก็เป็นไฮซอสพริกครับ ขอน้ำสต๊อกใส่ลงมานิดนึงครับ ซีอิ๊วขาวปรุงรสนิดนึงครับ
ซีอิ๊วขาว
แล้วต่อไปนะครับเราก็จะมาทำกุ้งกันครับ
อันนี้คือซอสเราเสร็จแล้วเราจะแยก
ใช่ครับเราพักไว้ก่อนครับ
อ๋อโอเคได้ครับ น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป หอมใหญ่
หอมใหญ่ครับ แล้วเราก็จะใส่กุ้งกับลูกชิ้นกุ้งครับ
โอ้ยหอมไหมเนี่ย แล้วก็ใส่นี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วน่าทานมาก
เสร็จแล้วครับ นี่ครับเมนูไฮฮองเฮาหวานซ่อนเปรี้ยวครับ
ๆน่าทานมากครับ ซอสมะเขือเทศใส่เข้าไปเนี่ยช่วยชูรสชาติได้มากขึ้นจริงๆนะ นะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับครั้งหน้าน้องโบกัสยังจะมีอะไรมาฝากเหมือนเดิม
โอ้โหแน่นอนครับแล้วก็พิเศษกว่าเดิมด้วย
ครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามเมนูพิเศษพิเศษของน้องโบกัสนะครับติดตามได้ครับที่ครัวอินดี้นะครับสำหรับคราวนี้ต้องขอขอบคุณน้องโบกัสมากๆครับที่
ขอบคุณครับ
มาแนะนำเมนูที่ทำง่ายๆแถมแบบอร่อยอย่างนี้ด้วย
สรุปคะแนนจากเกมแรกฝ้ายฟูนำพี่ฟางไป1-0 แต้มดีใจด้วยน้องฝ้ายฟู เกมต่อไปคือ Dry Sled ซึ่งเป็นการปล่อยแพยางไปกับสไลเดอร์ลื่นๆ ผู้เล่นจะได้ทั้งความสนุก เสียวและเร้าใจไปพร้อมกัน กติกาก็คือปล่อยผู้แข่งขันไปกับแพยางพร้อมๆกันใครไปได้ไกลกว่าและเร็วกว่าเป็นผู้ชนะ
ว้าย
งานนี้พี่ฟางเป็นฝ่ายได้เปรียบจากน้ำหนักที่มากกว่าทำให้ชนะไปแบบลอยลำ หลังจากที่เสมอกัน1-1 ช่วงหน้ามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะกับศึกเชฟชนเชฟซีซั่น 3
สนับสนุนโดย แอคเนซี่พาสต้าคุณภาพ ต้นตำรับแท้จากอิตาลี กระดาษอเนกประสงค์เซลล็อกพิวริฟายซึมซับเยี่ยม ยับยั้งแบคทีเรีย ปลอดภัยในการสัมผัสอาหาร
มาต่อกันกับ 9 อันดับอาหารยอดนิยมที่ให้พลังงานสูงครับ อันดับที่ 6 ข้าวเกรียบ ขนมทานเล่นแผ่นบางๆจานนี้ 100 กรัม ให้พลังงานถึง 510 กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว อันดับที่ 5 โดนัทขนมยอดฮิต ให้แคลอรี่ทั้งหมดถึง 270 กิโลแคลอรี่ เรียกว่าทานวันละชิ้น พลังงานก็เพียงพอต่อทั้งวันแล้วครับ อันดับที่ 4 กุนเชียง เมนูอยู่คู่คนไทยมาแสนนาน 1 แท่งก็ให้พลังงานทั้งหมดถึง 240 กิโลแคลอรี่ครับ
ป้ายเรื่องขับรถนี่ฟังสบายๆอยู่แล้วไม่กลัว
ไปไปมาเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเดี๋ยวใครจะชนะครับกับเกมนี้เราจะขับ buggy ครับ
สู้
สู้ครับ
Buggy car รถวิบาก ซึ่งมักใช้ขับเคลื่อนในสภาพถนนที่กรุขระและสูงชัน กติกาก็คือให้ผู้แข่งขันขับ buggy car คนละรอบสนาม และจับเวลา ใครทำเวลาได้ดีกว่า รับไปเลย 1 คะแนน
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติ ผู้ชม ทีมงาน คณะกรรมการ ประธานอบตทุกท่าน และขอบคุณเชฟทั้งสองท่านที่เข้าแข่งขันศึกเชฟชนเชฟซีซั่น 3 ครั้งนี้ ในเกมการแข่งขันนัดที่ 3 กับศึก Buggy Car เราได้ผู้ชนะแล้ว โดยเชฟฝ้ายทำเวลาได้ทั้งสิ้น 2 นาที 7 วินาที และเชฟฟางทำเวลาได้ทั้งสิ้น 1 นาที 22 วินาที แน่นอนว่าผู้ชนะในแมตช์นี้คือ เชฟฟางนั่นเองค่ะ ฮิว แต่เนื่องจากเชฟฟางไม่ใส่หมวกกันน็อกในการแข่งขัน ทีมงานจึงปรับให้เชฟฟางแพ้ เพราะทางทีมงานได้เข้าร่วมโครงการสวมหมวกกันน็อกปลอดภัยจากสน.ทองหล่อ ซึ่งเรายึดถือและปฏิบัติมาตลอด ฉะนั้น1คะแนนนี้เป็นของเชฟฝ้ายฟูไปก็แล้วกัน ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าผลจากการขับขี่โดยไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ไปดูขนมหวานๆในช่วงอินดี้เลิฟกันต่อเลยค่ะ แข่งกับพี่ฟาร์มไป 3 เกมก็รู้สึกว่าเนี่ยเริ่มเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาหาเมนูขนมหวานนะคะ ที่ช่วยเพิ่มพลังงานกันดีกว่าค่ะ ซึ่งส่วนผสมก็มีแต่ของที่ช่วยเพิ่มพลังงานให้เรานะคะ สู้กับพี่ฟางได้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แมคคาเดเมีย วอลนัท ลูกเกดแอปริคอตแห้ง แครนเบอรี่แห้ง เพรสเซล น้ำตาลทรายแดง เนยถั่ว เนยจืด น้ำผึ้ง ไข่ไก่ ซินนามอนป่น วานิลา เกลือ และดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ของวันนี้เนี่ยจะดูเยอะนิดนึงเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบใส่ส่วนผสมอะไรกันบ้าง แต่ว่าวิธีการทำเนี่ยเรียกว่าเป็นวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยนั่นก็คือการผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้เป็นเนยก่อนละกัน น้ำผึ้ง เนยถั่วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตั้งไฟได้เลย ใส่เกลือนะคะ วานิลาสกัดค่ะ และก็ซินนามอนป่นนะคะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือกราโนล่าบาร์นะคะ ก็เรียกว่าเป็นขนมทานเล่นนะคะ แล้วก็สามารถพกพาสะดวกไปไหนต่อไหนได้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วย ก็พกติดมือไว้ได้ เวลาที่เราไปข้างนอกนะคะ เกิดหิวขึ้นมาก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ทานได้ง่าย ๆ เลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แค่ให้พอเข้ากันเท่านั้น เราก็ปิดไฟ ใส่ไข่ลงไปนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ต้องร้อนมากเพราะว่าเราใส่ไข่ลงไปเนี่ยเรายังไม่ต้องการให้สุกนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อน ค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วผสมให้เข้ากัน ผสมส่วนผสมหลักของเราอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็เป็นของแห้งที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ของที่อันนี้ที่เราให้พลังงานสูงเลยก็คือเป็นข้าวโอ๊ตนั่นเองนะคะ ก็เป็นธัญพืช